สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเรานะครับ ขายเฉพาะกางเกงยีนมือสองนะครับ แล้วก็ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยฮะขายกางเกงยีนมือสองขายลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะกางเกงที่ร้านเราขายนะฮะจะเป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ทุกตัวนะครับ ลูกค้าลูกค้าที่ได้ของไปจากทางร้านเราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ลูกค้า ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ สามารถเช็คเครดิตทางร้านเราได้ ทางร้านเราขายขายของมาก็ยาวนานพอสมควรนะฮะสามารถเช็คประวัติเราได้นะครับ ทางร้านเราทำมาหากินด้วยความตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะได้ของไม่ตรงปก ทางร้านของเราส่งของตรงปกแน่นอนมาดูกางเกงยีนลีวายตัวนี้นะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้เป็นสี Midnight นะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง รหัส หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เลยนะฮะกับทางแอดมินเรานะฮะผมให้ดูงานปลายขานะ งานปลายขาตัวนี้นะครับ จะเป็นงานปลายขาเดิมนะฮะ แล้วก็เย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ ลูกค้าตะเข็บนะฮะจะเป็นตะเข็บริมโพงนะฮะ เนี่ยนะฮะ จะเป็นตะเข็บริมโพงนะครับ ลูกค้า ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีเสียก่อนนะครับ กับทางแอดมินเรานะครับ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า เป็นงาน made in โดมินิกันนะฮะเป็นงานโดมินิกันลูกค้าสี Midnight Black งานโดมินิกัน ครับผมถ้าเรา ซื้อในประเทศเรามีสภาพประมาณนี้เข้ามานะสำหรับคนรักกางเกงมือสองนะครับ ผมว่าก็คุ้มค่าแล้วครับ ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเองครับผม เป็นงาน made in โดมินิกันเอววัดจริง สามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า โดมินิกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ลูกค้าที่อุดหนุนทางร้านเรามาเป็นประจำนะครับ ทางผมเองก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็ที่กำลังมาดูใหม่ๆนะครับ ก็สามารถเช็คเครดิตร้านเราได้ครับ ไม่มีปัญหาครับทางร้านเราขายของแบบตรงไปตรงมาสบายๆอยู่แล้วนะฮะ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตเราได้เลยนะครับ ผม ทางร้านของเรานะฮะไม่เคยมีปัญหากับทางลูกค้าครับ ผมส่งของตรงปกตรงไปตรงมานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านเราไปแล้วก็จะกลับมาอุดหนุนทางร้านเราอีกเป็นประจำผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านเรานะฮะ กางเกงตัวนี้เป็นสี Midnight Black นะฮะออก black นะฮะสี Midnight Black ย้ำอีกทีนะครับ เป็นงานโดมินิกันขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า made in โดมินิกันราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสีด้านหน้าและด้านหลังสวยเสมอตัวนะครับ เท่าๆกันนะฮะลูกค้าเนี่ยนะฮะ เป็น midnight นะ midnight black ก็ว่าได้นะสี midnight สี midnight ก็คือจะเป็นสีกลางคืนออกมืดๆนะฮะไม่ถึงกับดำนะฮะก็เรียกสี midnight แต่ตัวนี้ก้ำกึ่งนะเกิน midnight ไปนิดหน่อยนะฮะเกือบจะดำนะฮะ สีตามคลิปเลยครับในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านเรามาโดยตลอดต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ